กิฟคิดว่าหลายคนที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่ เป็นคนพลัดถิ่นเหมือนกิฟ กิฟเป็นคนบ้านนอก แล้วกิฟก็เข้ามาเรียนในเมืองหลวง แล้วก็สร้างครอบครัว แล้วก็ตั้งรกรากอยู่ที่เมืองหลวง เออ มันมีความแตกต่างมากมายระหว่างตอนที่เรายังเป็นเด็กกับตอนนี้นะ ตอนที่เราเป็นเด็กแบบมันอยู่กับธรรมชาติ มันมีความฮีลใจแบบในแบบของความแบบเนิบนาบอะค่ะ กิฟรู้สึกว่าตอนที่เราเป็นเด็กเนี่ย ทุกอย่างมันดูแบบโบราณ แล้วก็ไม่มีความทันสมัย ไม่มีความสะดวกสบายมากเท่าเวลาที่เราแบบเข้ามาเที่ยวในเมือง หรือไปเที่ยวที่ที่เขามีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้เราใช้ แต่พอชีวิตเราโตขึ้นมาเนี่ย อย่างปีเนี้ยกิฟสี่สิบกว่าแล้วเนาะ มันตกผลึกมามากๆเลยว่า เราดิ้นรนไปอะไรยังไงเนี่ย สุดท้ายเรากลับต้องการสิ่งที่ฮีลใจที่มันเป็นธรรมชาติเป็นรากฐาน กิฟไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยังไงนะ คือกิฟมันมี mindset ที่รู้สึกว่า กิฟอยากจะรวย อยากจะรวย แต่ว่าในความอยากจะรวยของกิฟอะ กิฟไม่ได้อยากจะรวยเพื่อซื้อของหรูหรา หรือว่าแต่งตัวหรูหราหมาเห่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่กิฟอยากจะรวยเพราะรู้สึกว่าอยากสร้างความมั่นคงทางใจ โดยการใช้เงินน่ะเป็นตัวแบบยึดเกาะอะ กิฟรู้นะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ถูกต้องตามแบบ ถ้าเรามาทางศาสนาเนอะ มันไม่ ไม่ควรจะคิดแบบเนี้ย แต่กิฟก็ยังรู้สึกว่าถ้าเรามีเงินน่ะ มันก็จะทำให้ตัวเราอะไม่ลำบาก เราก็จะไม่เบียดเบียนใคร และเรายังสามารถที่จะช่วยเหลือผู้อื่นได้ด้วย หากเรามีความพร้อมทางเศรษฐกิจทางการเงินในชีวิตของเรา มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราคิดอย่างนี้ก็ได้ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามีบางจุดที่รู้สึกแบบมันล้า มันรู้สึกว่าทำไมฉันจะต้องจำกัดงบในการใช้เงินแต่ละเดือน เพื่อที่จะต้องเก็บในอีก ยี่สิบสามสิบ ปีข้างหน้า คือกิฟคิดการเงินยาวแบบนี้นะคะ กิฟไม่ได้พูดเล่น เพราะว่ากิฟคิดว่าตัวเองอ่ะไม่มีลูก และน้องๆ แล้วก็หลานๆของเราเนี่ย เขาก็มีชีวิตส่วนตัวที่เขาต้องใช้ ในอนาคตเขาก็ต้องมีครอบครัวที่เป็นส่วนตัวที่เขาต้องดูแล หากตัวเราเป็นภาระเนี่ย มันจะทำให้ลำบากใจทุกฝ่ายเลย ทั้งตัวกิฟเองแล้วก็ตัวญาติๆเอง ฉะนั้นถ้ากิฟอะดูแลตัวเองได้ ก็คือไม่ได้อยู่ในภาวะที่พึ่งพิงคนอื่นมากนัก และก็ไม่เป็นภาระแก่ใครอย่างน้อยก็คือมีเงินที่จะพอดูแลตัวเองได้จนถึงวันตาย มีเงินที่จะมีค่ารักษาพยาบาล สำหรับการเจ็บป่วยที่ไม่ดูแบบเหน็ดเหนื่อยให้แก่ตัวเองมากนัก พอลูปเนี้ยมันคิดเยอะๆเข้ามันก็มีความ ความล้าความแบบเต็มไปด้วยความกังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น คือกิฟตัดหลายเรื่องในชีวิตได้มากแต่เรื่องเนี้ยมันยังไม่สามารถตัดได้ แต่พอเวลาที่เราได้กลับไปชาร์จพลังที่บ้านเนี่ย เรากลับเห็นว่า ชีวิตแม่งมันง่ายว่ะ ทำไมทุกอย่างมันดูเรียบง่าย แล้วมันก็มีความสุขได้โดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงเงิน ตอนที่กิ๊บอยู่บ้านเนี่ยบางทีกิ๊บยังไม่รู้เลยว่ากิ๊บวางโทรศัพท์ไว้ตรงไหน มันไม่ต้องถือกระเป๋าตังค์ มันไม่ต้องใช้ตังค์เลยอะ เพราะว่าทุกอย่างมันมีอยู่ในสวนที่บ้าน อยากกินแกงมะรุม เดินไปเก็บมะรุม มาปอกๆ แล้วก็ทำ คือทำครัวไป คุยกันไป กินข้าวไป คุยกันไป เรื่องแบบสัพเพเหระ เรื่องหมา เรื่องแมว แล้วก็บ้านที่มันแบบไม่ได้เพอร์เฟกต์อะค่ะ ทุกอย่างมันไม่มีระเบียบเลย แล้วมันก็รก เนื่องจากว่าแบบที่บ้านกิ๊บมีแต่ผู้สูงอายุใช่ไหมคะ เขาก็จะต้องวางของแบบในลักษณะที่เขาจะจดจำง่ายและหยิบง่าย แล้วก็ต้องเป็นของที่เขาเคยชินคุ้นชิน การจะเปลี่ยนตำแหน่งสำหรับผู้สูงอายุเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแบบเป็นไปได้ยากอยู่ มันก็เลยทำให้ดูแบบทุกอย่างดูแบบรก ไม่มีอะไรเข้าเซตหรืออะไรเลย แต่มันกลับเป็นความลงตัวที่ว่ามันง่ายอะ แล้วก็ไม่ต้องมาคอยแคร์สายตาใคร เพราะว่ามันนี่คือ เพราะนี่มันคือบ้าน ความอยากรวยของกิ๊บไม่ได้ลดน้อยลงเลย ถึงแม้จะสัมผัสความเรียบง่ายอย่างเงี้ย แล้วก็มีความสุขกับความเรียบง่ายอย่างนี้อยู่ แต่อย่างน้อยบ้านน่ะก็ยังเป็นที่ชาร์จพลังให้กิ๊บเสมอ ชาร์จพลังแล้วก็กลับไปทำงานที่เรารักกันต่อค่ะ